เรื่องเล่าผีตาแฮก ยามกลางคืน ทุ่งนาทางอีสานเงียบสงัด คืนเดือนหงาย แสงจันทร์สาดส่องลงมาศาลไม้หลังน้อยๆ เก่าๆ ที่อยู่ริมคันแทนา ศาลนี้คนทางอีสานเชื่อว่านี่คือที่สถิตผีตาแฮก ผู้คุ้มครองทุ่งไร่ทุ่งนา และข้าวที่ปลูกไว้ ชาวบ้านต่างเคารพนับถือ พากันมากราบไหว้เซ่นบวงสรวง นำอาหารหวานคาวและดอกไม้มาไหว้เป็นประจำ คืนหนึ่ง ณเดชน์ หนุ่มเมืองกรุงที่เพิ่งเคยมาซอยญาติทำนา ได้ยินเรื่องราวเกี่ยวกับผีตาแฮกจากผู้เฒ่าผู้แก่ เขากลับหัวเราะเยาะ คิดว่าเป็นเพียงนิทานโบราณที่แต่งมาขู่คนให้ย้าน เขามองศาลน้อยๆ เก่าๆ นั้นด้วยแววตาบ่เชื่อถือ จนเมื่อณเดชน์กับหมู่บ้านย่างเล่นไปฮอดศาล เขาแอบหยิบดอกไม้แห้งจากพานบูชาขึ้นมา แล้วโยนถิ่มลงพื้นแบบบ่สนใจ พลางหัวเราะเยาะเบาๆ ของเก่าๆ แบบนี้สิศักดิ์สิทธิ์ได้อยู่บ่ เว้ายังบ่ทันได้สุดเสียง รอบๆ ทุ่งก็เงียบสงัดขึ้นทันที เงามืดจากศาลค่อยๆ แผ่ขยายออกมา น่าขนลุกแฮง ร่างใหญ่ดำทะมึนปรากฏขึ้นหลังศาล ดวงตาแดงเพลิงจ้องมาทางณเดชน์ด้วยความสูน เสียงก้องต่ำดังกังวานไปทั่วทุ่งนา ผู้ใดลบหลู่ บ่เคารพ กูสิจัดการเอาคืน ณเดชน์หน้าซีด หัวใจเต้นแฮง ฟ้าวแล่นหนีอย่างสุดชีวิต แต่หั้นล้มลงกลางทุ่งนา คือจั่งมีมือมืดๆ ที่แนมบ่เห็นจับข้อเท้าไว้ เสียงหัวเราะแผ่วๆ ต่ำๆ ดังรอบตัว เขารู้สึกหายใจติดขัด ร่างกายสั่นเทา คือจั่งถูกบีบรัดไว้อย่างชั่วร้าย พอตอนเช้า ชาวบ้านออกมาพ้อ ณเดชน์นอนเบิดสติอยู่ข้างศาลผีตาแฮก ใบหน้าซีดขาว ร่างกายไร้เหี่ยวแฮง บรรดาผู้เฒ่าก็ฟ้าวประกอบพิธีเซ่นไหว้ขอขมาผีตาแฮก จุดธูปเทเหล้าขาว และวางของบูชาเพื่อปลดปล่อยคำสาป บรรยากาศเต็มไปด้วยความเงียบสงบและศรัทธาของชาวบ้าน จากเหตุการณ์นี้ชาวบ้านก็บอกและย้ำเตือนลูกหลานว่า อย่าลบหลู่ผีตาแฮกและผีที่เฝ้าธรรมชาติทั้งหลาย เพราะเพิ่นซอยดูแลปกปักรักษาไฮ่นาสาโทให้พวกเฮา ข้อคิดของเรื่องนี้ หากเจ้าย่างผ่านทุ่งนาที่มีศาลไม้น้อยๆ เก่าๆ ก็อย่าได้ไปหัวเราะเยาะหรือลบหลู่ เพราะความเชื่อเหล่านี้บ่แม่นเพียงเรื่องหลอน แต่คือคำสอนให้คนเฮารู้จักเคารพธรรมชาติและสิ่งที่แนมบ่เห็น เพราะตาแฮกอาจยังยืนเฝ้ามองอยู่ในความมืดก็เป็นไปได้